สวัสดีครับทุกคนยินดีเข้าสู่ kee savoy Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS สถานีตากสินนะครับ วันนี้เราจะพานั่งเรือไฟฟ้านะครับ เป็นเรือฝีมือคนไทยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่าเรือไฟฟ้าของคนไทยเป็นยังไงนะครับผมไม่ว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถรับชมคลิปนี้ไปเที่ยวกับเราได้นะครับผม ก็จะให้ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะฮะใช่
ไอคอนสยามตรงนี้ เรือเจ้าพระยาตรงนู้น
อ๋อ
หางยาวตรงนี้
อ๋อนะก็จะมีเจ้าที่แนะนำตลอดนะครับทุกคนเนี่ยเรือหางยาวต่างๆนะใครจะมานั่งเรือไฟฟ้านะครับ แนะนำให้ซื้อตั๋วตรงนี้นะจะเป็นตู้สีเขียวแบบนี้นะครับ นั่งเรือไฟฟ้าครับผม2 คนไปวัดอรุณฮะ
40 บาทจ้า
นี่ก็เป็นลักษณะตั๋วนะครับ
หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ลูกค้านั่งรอด้านในนะจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรือมาเดี๋ยวเรียกลูกค้า
อันนี้สามารถดูแผนที่ตรงนี้ได้นะครับผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมไปวัดอรุณอ่ะไปยัง
อันนี้เดินทางประมาณ 15 นาที ถึงจากสาทรไปวัดอรุณ
อ๋อ
15 นาทีอย่าง
อ๋อ
ค่ะไม่เกิน 20 นาที
ไม่เกิน20 นาทีอ๋อ
ค่ะ แล้วก็จากวัดอรุณลูกค้าสามารถข้ามฟากไปวัดโพได้ 5 บาท
อ๋อ5 บาทเองเหรอ
ใช่ค่ะ 5 บาทนะคะ เพราะว่าวัดโพ ยังไม่มีเรืออะไรจอดนอกจากเรือข้ามฟากค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็สามารถเดินไปวัดพระแก้วได้นะคะ ระยะทางมันจะห่างกันประมาณไม่เกิน 10 นาทีเดินได้
อ๋อ
จากวัดพระแก้วท่าช้างสนามหลวง
โอเค โอ้ไม่น่าเชื่อนะคนรอขึ้นเรือไฟฟ้าเยอะขนาดนี้นะฮะส่วนมากเป็นชาวต่างชาติอ่ะ ว้าวเรือไฟฟ้ามาแล้วอ่ะทุกคนเตรียมจอด เข้าสู่ท่าเรือแล้วนะฮะน่าจะเป็นคันนั้นแน่เลย โอ้เรือคันใหญ่มากอะไม่น่าเชื่อค่าตั๋ว20 บาทอย่างถูกกว่าทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูภายในเรือนะครับเป็นเรือติดแอร์นะครับผม ว้าวอันนี้ก็เป็นด้านในนะครับผมหาที่นั่งก่อนนะฮะ อันนี้ก็เป็นภายในเรือนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นไอคอนสยามนะครับทุกคนเห็นไหมฮะเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับผมว้าวเดี๋ยวดูเรือคันนี้นะฮะเรือทรงไทยนะครับผม นี่ไอคอนสยามนะครับสวยมากนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของเมืองไทยนะใครมากรุงเทพแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะครับผมตอนกลางคืนยิ่งสวยมากนะครับผม อันนี้เรือกำลังจะจอดไอคอนสยามนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศภายในขบวนนะครับให้เตรียมตัวลงเราจะเก็บภาพบรรยากาศจังหวะที่เรือจอดนะครับผม
ไอคอนจ้ะ
นี่ครับ
ไอคอนนะคะไอคอนสยาม
นี่นะครับใครจะลงก็ลงได้เลยนะครับผม ใครไม่ลงก็ปิดประตูนะครับเดินทางต่อแล้วครับผมไปดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ โอ้อันนี้เป็นเรืออะไรยาวๆนี่ฮะเหมือนมีดินอะไรด้วยฮะเหมือนน่าจะเป็นก่อสร้างอะไรสักอย่างนะฮะ โอ้โหเรือวิ่งนิ่มมากนะครับขนาดผมยืนยังไม่เซเลยนะครับ เนี่ยทุกคนเรือเขาแบบเหมือนแบบขนอะไรสักอย่างเห็นไหมเรือคันเล็กๆขนคันใหญ่เห็นไหมขนทรายขนอะไรนะเหมือนแบบมีการขนส่งทางเรือนะครับ ท่าเรือถัดไปเจ้าหน้าที่ประกาศแล้วนะครับเป็นไชน่าทาวน์สำเพ็งนะครับหรือว่าโซนเยาวราชนะครับอันนี้เรือก็ข้ามสะพานแล้วนะครับว้าว นี่ก็ลอดท้องสะพานมาแล้วนะครับมุ่งหน้าสู่วัดอรุณนะครับนี่สะพานพุทธนะครับผม พานั่งเรือชมบรรยากาศกันยาวๆนะครับถือว่ามาท่องเที่ยวในกันนะครับนั่งเรือบรรยากาศใจกลางกรุงนะครับเรือคนไทยสร้าง 100% นะครับควรภูมิใจนะครับฝีมือคนไทยเราเองนะฮะ เป็นเรือที่ค่าตั๋วไม่แพงนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นช้อยในการมาเที่ยวมาเดินทางอะไรต่างๆเวลากรณีที่ทุกคนเข้ากรุงมานะครับผม
จ้าวัดอรุณวัดโพท่าเตียนจ้า
นี่นะทุกคนก็มาต่อแถวกันแบบนี้นะสังเกตว่าคนลงวัดอรุณเยอะนะแสดงว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ปะเยาวราชยังไม่ลงเยอะเท่านี้นะ
ใช่ใช่
โอ้วัดอรุณถึงแล้วสวยมากอ่ะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนวัดกันถ้ามาแล้วไม่ขึ้นวัดถือมาไม่ถึง อันนี้เราก็ออกมาจากเรือแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรือไฟฟ้าหรือว่าเรือติดแอร์นั่นเองนะครับผม โอเคเราก็ถึงวัดอรุณแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศวัดอรุณนะครับผม ว้าว สวยมากนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนั่งเรือมาจากท่าเรือสาทรมาวัดอรุณก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมต้องเดินเที่ยววัดอรุณก่อนนะครับผมสวยมากนะเห็นไหมฮะสวัสดีครับ